เราไปกำหนดว่า ให้สร้างได้แค่นี้แต่คนที่มีที่ในหาดเนี่ยเราว่าเราไม่สร้างเพิ่มแล้วเนี่ย
อืม
อาจจะถ้าออกกฎหมายไปปั๊บอาจจะไปเป็นการรอนสิทธิ์เขา ก็มีที่ดินอยู่แล้วก็อาจจะสร้างช้ากว่าคนอื่นแต่ก็มาเสียโอกาสตรงนี้ใช่ไหม
อืม อืม อ่า
เราต้องมันต้องมานั่งศึกษากันตรงนั้นด้วย
อืมมันต้องดูให้รอบด้าน
นะครับ แต่ว่าปริมาณเนี่ยเราก็ ตัวเลขเราต้องพยายามบอกให้ผู้ลงทุนได้รู้ว่าตัวเลขขนาดนี้มันเหนื่อยแล้วนะ
อืม
ถ้าคุณอยากมาเพิ่มห้องนี่มันก็ไม่ไหวแล้วนะ400กว่าโรงแล้วก็ร่วม 20,000 ห้องแล้วนะใช่ไหม
ตอนนี้เหนื่อยแล้วใช่ไหม
แล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยแล้วเส้นทางเข้าของเรามีแค่
เครื่องบิน
เครื่องบิน สายการบินเดียวเองมี การบินไทยมาช่วย
อืม บางกอกแอร์เวย์
มา ช่วยแค่วันสองเที่ยวตอนนี้จะหยุดอีกแล้ว
อ่า
เพราะว่าค่า
อ่า
landing มันแพง
แล้วก็ทางเรือก็แพง
ทางเรือของเรามา สองเส้นทางเฟอร์รี่แต่ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเนี่ยเวลาของนักท่องเที่ยวเนี่ยการเข้ามาพักนี่มันแค่ไม่เกินอาทิตย์
อืม
เพราะ
อืม
คงมาทางเรือน้อยมาก
ครับ
ซึ่งเส้นทางที่สำคัญน่าจะเป็นทางเครื่องบิน
อืมอันนี้เป็นเรื่องน้ำท่วมซึ่งท่านก็คิดว่าระบบถ้ามันสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะรับ
ที่จะต้องการ ครับ ครับ
ภาวะได้
แล้วรอบเกาะนี้เราก็ได้งบมาประมาณ งบชุดแรกที่เรากำลังแก้ไขลงท่อขนาดใหญ่
ครับ
แล้วก็ มีการพลอตน้ำ
อ่า
สองฝั่งถนนเนี่ย
อ่า
เราได้งบมางบแรกที่450 ล้าน
ครับ
ธรรมดาเราจะมีสามงวด
ครับ
สามเฟส
สามระยะ
เฟสแรกเราได้มา450 ล้าน
ครับ
แล้วต่อไปนี่ ก็กำลังรองบรัฐบาลอยู่ถ้าได้3ระยะนี่ก็ประมาณ 1,350 ล้าน
อืม
คาดว่าตัวนี้จะช่วยเราได้เยอะมาก
มันจะเต็มระบบเลยไหมครับ
เต็มระบบ จะเห็นเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้ว
อืม
จะเห็นเป็นการมีระบบบำบัดให้มีระบบระบายน้ำที่มันค่อนข้างจะมองภาพออกแล้ว
คือฝนตกหนักก็จะมีเกิดภาวะน้ำท่วมขังเหมือนอย่างทุกวันนี้ มันจะมีทางระบายลงได้เร็ว
มันจะมีระบบรวบน้ำยังมีระบบระบายที่มันค่อนข้างจะชัดเจน มากยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้เราได้แค่เฟสเดียวยังไม่เสร็จเลย
อืม <laughs> แต่ตอนนี้ถ้าที่ท่านศึกษาข้อมูลจากมีนักวิชาการลงมาช่วยศึกษาด้วยเนี่ยครับเราเห็นร่องน้ำชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
ว่ามันจะต้องมาทางไหนทางไหนอะไรเนี่ย
คือธรรมดาร่องน้ำนี่เรา ธรรมดาธรรมชาติมันสร้างให้เราลงตัวอยู่แล้วสมุยเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนมีการ
อ่า
มีการท่องเที่ยวเข้ามามันลงตัวอยู่แล้วแต่เกิดจากต้องยอมรับว่าฝีมือมนุษย์นั่นแหละไปเบียดเบียนทางน้ำบ้างอะไรบ้างนี่
ครับ อ่า อืมเพื่อธุรกิจ
ทีนี้เราก็มาเอาพื้นที่แต่ละพื้นที่โอเคว่าพื้นที่เฉวงพื้นที่ละไมพื้นที่แม่น้ำ
อืม อืม
เราก็ศึกษาทั้งลุ่มน้ำ
อืม
เราไม่แก้ถ้าเราไม่แก้ ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยแล้ว
ครับ
เพราะมันจะไม่สามารถจะมองภาพรวมได้ใช่ไหม
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราตั้งตรงไว้ถ้าเรามองภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่าถ้าน้ำมาทางนี้ทางนี้ทางนี้จุดออกตรงนี้
อืม อืม
ใช่ไหมเป็นพื้นที่ไป
อืม ครับการทำงานของท่านท่านเคยบอกว่าเวลาจะทำอะไรสักอย่างต้องถามคนในสมุยด้วย
ครับครับ
อันนี้ถูกถามคนสมุยเลยไหมฮะ
ก็ต้องเอาภูมิปัญญาเอา ความรู้ดั้งเดิมที่เขามีอยู่ว่าน้ำมันมาทางไหนอย่างไรอย่างไรถ้าทางนั้นโดนปิดแล้วก็ต้องหาวิธีการอื่น
อ่า อืม
ถ้าโดนปิดแล้วก็อาจจะคลองโดนออกเอกสารทับไปแล้วบางทีหายไปแล้ว
อ่า
ก็ต้องไปใช้ถนนแทนอีกทำถนนใหม่ทำคลองใหม่บนใต้ถนนอีก
อ่า มันกระทบกับคนในเกาะสมุยไหมครับวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ถ้าสมมติ
มันตรงไหนตรง
หมายถึงว่าบางทีอาจจะเป็นต้องใช้พื้นที่ของเขาอะไรยังไงเงี้ยเรา
ส่วนมากนี่เราก็เบนมาใช้พื้นที่ถนนก่อน
ครับ
พื้นที่ถนนที่ใช้ท่อใต้ถนนไปนะ
ที่เป็นส่วนกลางก่อน
เป็นส่วนกลางก่อน
อืม
เพราะในส่วนโน้นนี่ยังไม่ค่อยได้เริ่มต้นเท่าไหร่
อืม
ก็เริ่มขอบ้างแล้วเดี๋ยวนี้ก็เริ่มให้กันแล้ว ก็เริ่มเจอปัญหาน้ำท่วมกันแล้วนี่
อืม อ่าเพราะที่ก็แพง <laughs> อย่างนี้
ใช่ไหม ครับ เหมือน
ใช่ไหม
กับถนนที่นั่งอยู่ตรงนี้มันติดทะเลแบบนี้แล้วเรามาสร้างสิ่งปลูกสร้างขวางหมดเนี่ย
อ่า อ่า
และต่างคนต่างไม่ให้น้ำผ่านลงทะเลแค่นิดเดียวตรงนี้
อ่า
น้ำยังท่วมเลยนะถ้า
อ่า
ต่างคนต่างให้ช่องนิด
อืม
ช่องไม่ต้องเยอะนะช่องสัก40 เซนลงทะเลลงทะเลบ้านแต่ละหลังให้ลงทะเลหมดมันก็ไม่ท่วมเลย
ก็แสดงว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาบางทีมันก็มีผลบวกให้คนได้เห็นว่าเออ
คนได้คิด
ใช่ไหมฮะ
ผมว่า ไปธรรมชาติเนี่ย มันทำให้คนมาคิดว่าเราจะไปฝืนมันไม่ได้ แล้วก็
อืม
ถ้าไม่เกิดจากการร่วมมือนี่มันแก้ยาก
อืม
มันแก้ยาก
อันนี้คือน้ำท่วมไปละ
ครับ
อีกหนึ่งน้ำอุปโภคบริโภค
ครับ ครับ
ทุกวันนี้เกาะสมุยขาดแคลนมาก
คือน้ำอุปโภคเราบริโภคนี่เราต้องยอมรับว่าเรา ต้องยอมรับว่าเรายังไม่มั่นคง
ครับ
เราไม่มั่นคง
เพราะว่าอะไรครับเพราะไม่มีแหล่งน้ำจืดเพียงพอเลย
เรา มีแต่ว่ามันยังไม่เพียงพอเพราะต้องใช้น้ำทะเลเสริม
อ่า ครับ
ทำน้ำทะเลเป็นน้ำจืดเสริมเข้ามาตอนนี้เรามีพลุกระจูดพลุหน้าเมืองพลุใหญ่ของพลุ
อืม ครับ
แล้วก็เรามีการขุดลอกพลุเตรียมการว่าแต่ถ้ามันแล้งจริงๆก็เหมือนปีนี้เริ่มมีอาการอีกแล้ว เริ่มมีอาการแล้วในงบ
อืม
จัดการน้ำแบบบูรณาการเนี่ยเราก็มีการปรับปรุงฝายเดิมที่เรามีอยู่
ครับ อ่า
แล้วต่อไปก็ต้องมาร่วม กับ ภาคประชาชนนั่นเองในการดูลำคลองตลอดสาย
อืม
ในการที่จะทำอย่างไรให้น้ำมันไหลตลอดเวลาตรงนี้ใช่ไหมอาจจะเป็นฝายแมวเป็นขั้นบันได
อืม ครับ
แต่ต้องมีคนดูแลว่าไม่ให้ทรายมันมาถม จนไม่สามารถกักเก็บน้ำได้
อืม
เพราะนั้นโครงการราชดำรินี่หลังจาก มีฝายเดิมที่เราเป็นฝายขนาดกลางที่
อ่า
กักเก็บน้ำอยู่รอบเกาะสมุยแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ต้องน่าจะมีฝายแมวเพิ่ม แต่ในการเรียนเดียวกันฝายแมวเนี่ย
อืม
ก็ต้องมีการดูแลให้
มีความสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา
เวลาไม่ให้ทรายถมมิดแล้ว น้ำไม่ขังน้ำไม่สามารถจะเก็บน้ำได้ใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องอาศัยประชาชน
ประชาชนมามีส่วนร่วมประเด็นที่สองต้องหา
อืม
ต้องขอความร่วมมือจากภาคประชาชน
อืม
ในการใช้น้ำ ใช่ไหม
ยังไงครับ
ในการที่นำน้ำจากการกั้นฝายแล้วดึงน้ำมาใช้ในสวนในการเกษตรแบบนี้
อ่า ต้องประหยัด
ต้องประหยัดต้องมีวิธีการ คุมน้ำปลายสาย คุ
อาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนิดนึง
มน้ำปลายสาย
อืม
คุมน้ำปลายสายแล้วทำอย่างไรให้น้ำมันไหลเป็นขั้นบันไดให้ได้ตลอด
อืม
ตรงนี้ ผมเจอภูมิปัญญาชาวบ้านที่เหลือเชื่อว่าเขาไม่ต้องทำ เขื่อนกั้นน้ำแบบใหญ่ๆหรือขุดสระน้ำแบบใหญ่ๆ
ครับ
เขาใช้ระบบกั้นบันไดเล็กๆแล้วก็ใช้วิธีการคุมน้ำปลายสายคนที่ใช้เนี่ยคุมน้ำปลายสาย
ไล่มาเรื่อยๆปลายสาย ถ้าพอแล้วมันจะสามารถดัก
มันตั้งระดับน้ำมาแล้วก็ไหลแบบ คล้ายๆกับที่เราฉี่เนี่ยแต่ว่ามันไหลทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
อ่า อ่า
แทงน้ำคนที่ใช้นี่ก็จะเต็ม
พอถึงตอนปลายสายเต็มปั๊บเนี่ยอันอื่นระบบมันก็หยุดหมดเลย
มันก็หยุดมันจะ balance กันแต่เมื่อก่อนนี้คนบนดึงออกคนที่อยู่ข้างบนก็ดึงน้ำมาใช้ก็ปล่อย
อ๋อ อ่า
ใช้แบบไม่ประหยัดไม่บรรยาบรรยังเพราะว่าถือว่าน้ำต่อท่อมาแล้วก็ใช้หมด
แล้วก็ไหลมาเรื่อย
ไหลแบบเพ่นพ่านไปหมดอะ
ๆอืม
เลยทำให้น้ำในลำคลองนี่มันคนที่อยู่ข้างล่างก็มีปัญหาใช่ไหม
อ่าฮะ
ตรงนี้ กำลังเร่งคิดร่วมกับ
แต่จริงๆน้ำสะอาดน้ำอุปโภคบริโภคในเกาะสมุยเนี่ยมันไม่ได้ลดลง
ภูมิปัญญาชาวบ้าน ครับ
มันมีเท่าเดิม
ครับ
แต่ว่าความต้องการมันใช้มันเยอะขึ้น
คือต้องยอมรับว่าคนใช้มันเยอะขึ้น
ครับ
สองสภาพทั่วไปในประเทศไทยต้องยอมรับสภาพการย้ายพื้นที
ภูมิอากาศ อืม่
ป่าเราก็ ต้องยอมรับว่าพื้นที่ของเราก็เป็นพื้นที่ไปเป็นพื้นที่ทำกินบ้าง
อืม
พื้นที่ปลูกสร้างบ้าง
อ่า
ที่อยู่อาศัยบ้าง
ฮะ
ตรงนั้นเนี่ย
มันก็เลยไม่มีแหล่งซับน้ำ
ทำให้ เลยไม่มีแหล่งรับน้ำน้อยลงแหล่งรับน้ำน้อยลง
อืมแล้วปีนี้ครับที่เท่าที่ผมไปดูที่น้ำตกหน้าเมืองสอง
ครับ
มันแห้งมาก
แห้งตรงนี้
เราเตรียมแก้ปัญหายังไงครับ
เราก็หนึ่งก็ต้องรณรงค์ตั้งแต่ต้นทางมา
ครับ
เหมือนกับที่ผมบอกว่าต้องไปบริหาร
น้ำในพลุ
วิธีการ ใช้น้ำบริหารจัดการวิธีการใช้น้ำเพราะ
อืม
บนน้ำตกหน้าเมืองนี่มัน มีสวนทุเรียนมีสวนผลไม้เต็มหมดนะ
อืมฮึ
แล้วก็คนดึงน้ำมาใช้แล้วก็รดน้ำต้นไม้อะไร
อ๋อ
แต่เราต้องใช้ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผมว่ากำลัง
ครับ
ที่เขาคิดค้นได้แล้วเนี่ยมาใช้นี่ มันจะไหลเป็นขั้นบันไดมาเลยตลอด
อ่า
แล้วก็จะต่อไปคิดว่าน้ำจะไหลตลอดสายตลอดเวลา
คือ ใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
นะมิตรภาพ ต้อง
อืม
ทำให้คน มองว่าน้ำนี่มีคุณค่าที่สุด
การปลูกฝังเรื่องการประหยัดอะไรนี้จำเป็นไหมครับ
เรื่องนี้จำเป็นมากเรื่องนี้จำเป็นมาก
อืม
จำเป็นมากเพราะโลกของเราเนี่ยในโครงการที่เราทำ
ครับ
ที่ ที่เฉวงเนี่ย
ฮะ
สมมติว่าเราบริหารจัดการน้ำมีพลุแล้วเก็บน้ำระบายน้ำลงทะเลแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเราก็เอาน้ำเสียนี่มาบำบัดเสร็จแล้วก็ลงในพลุเนี่ย
อืม
ต่อไปเราก็มองถึงขั้นว่าเราจะเอาน้ำนั้นมา ซีดใหม่ที่จะทำเป็นน้ำ ลดต้นไม้ถึงขนาดน้ำใช้หรือไม่ในอนาคตเนี่ย
อ๋อ อันต้องคิดไปทีหนึ่ง
เราต้องคิดอีกไกลด้วย
อืม
ผมไปที่สิงคโปร์มาเนี่ย
ครับ
เขาเอาน้ำที่ ค่าน้ำที่โป้ไม้ผมดูอะนะ มันเกินกว่า ค่ามาตรฐานเลยนี่มัน เหมือนกับน้ำ
น้ำเสียสกปรกมาก
แล้วก็ ขวด น้ำไม้ผมดื่ม
เขาใช้เทคโนโลยี
เทคโนโลยีตรงนั้นน่ะ
ในการ reuse
เขา ใช้ ตัวอะไรตัวเนี้ย ซีดน้ำใหม่อ่ะ
อืม อื
คือเราต้องมองหลายๆทาง
ม มันเป็น อืม
ซึ่งผมว่าธุรกิจในโรงแรมเนี่ยแทนที่คุณจะมาใช้น้ำดีเนี่ยคุณจะเอาน้ำตัวนั้นที่บำบัดแล้วเนี่ยมารดต้นไม้ได้ไหม
อืม อืม
คุณจะแยกมาใช้ในชักโครกได้ไหม
อืม
ยังไหมไม่ใช่คุณดันเอาน้ำดีมาใส่ชักโครกด้วยใช่ไหมเพราะชักโครกแต่ละครั้งคุณคิดว่าอย่างน้อยๆ
อืมอืม 12 ลิตร เยอะมาก
เยอะมาก
ฮะ
มันต้องมารวมกันคิดหมดเลย
อันนี้เป็นโครงการ
โครงการที่เราจะต้องมารณรงค์ร่วมกันคิดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ซึ่งเราต้องปรึกษานักวิชาการเลยใช่ไหมฮะ
นักวิชาการ ภาคผู้ประกอบการภาคประชาชนเนี่ย
อ่า
เพราะว่าเราต้องมานั่งว่าทำยังไง ที่เราจะไม่ต้องมาเจอปัญหาในการที่ขาดแคลนน้ำใช่ไหม
อืมฮะ
แล้วก็ทำยังไงให้เราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ ยั่งยืน
อ่า
แล้วก็มีน้ำใช้ด้วยตัวเอง
ครับ
ไม่ต้องพึ่งพาใครอะไรแบบนี้
อืมซึ่งท่านนายกคาดว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราพึ่งตัวเองได้ในระยะยาวไปเรื่อย
คือผมมองว่ามันมีนโยบายที่จะเอาน้ำมาจากเที่ยวหลาน
ๆอ่าฮะ
ถ้ารัฐช่วยได้ก็เกิด
อ่า
รัฐประภาที่จะดึงมา
ฮะ ครับ
ตรงนั้นถ้ารัฐบาลช่วยเราได้ก็โอเค
อืม
เราที่จะผ่าทะเลมาและมาที่สมุยอ่ะแต่ถ้าตั้งวันหนึ่งเนี่ย
อืม
แถวฝั่งทางโน้นมันขาดน้ำด้วยอ่ะมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ทุกอย่างใช่ไหม
ฮะ
ก็อาจจะปิดน้ำไม่มาสมุยเราก็ได้แต่ถ้าเรา ในขณะเดียวกันเราก็ดูแลตัวเองให้มันเข้มแข็งด้วยตัวเองอ่ะใช่ไหม
แล้วเห็นบอกว่ามีการเอาน้ำทะเล
น้ำทะเลมาทำเป็นน้ำจืด
เป็นน้ำจืด อันนี้เราใช้เยอะไหมครับ
ตัวนี้ก็เราก็ใช้พอสมควรตอนนี้แต่ว่า ค่าราคามันจะแพงกว่าตรงนี้แต่ว่าประปาเป็นคนรับผิดชอบไป ประปาภูมิภาคคนรับผิดชอบ
อืม เพราะฉะนั้นค่าน้ำในสมุยก็จะแพงนิดนึง
ก็ โดยทั่วไปแล้วค่าน้ำที่เขาซื้อมาจาก การบำบัดน้ำทะเลเป็นน้ำจืดที่ประปาก็รับผิดชอบไป
อ๋อ
ค่าน้ำนี้ก็ธรรมดาเหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าในช่วงที่ขาดแคลนก็เอาน้ำนี้มาช่วย
อืมไอ้เรื่องน้ำใช้เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนในเกาะสมุยซึ่งเป็น
แล้วของเราสิ่งสำคัญของเราเนี่ยน้ำเนี่ยแต่ละปีมันเยอะแต่มันไหลลงทะเลหมด
ฮะ ไม่มีที่เก็บ
ไม่เหมือนกับที่ผมบอกว่ารู้หน้าเมืองเนี่ยถ้ารัฐมาช่วยจริงเนี่ยเราอาจจะ
อืม
ขุดลุ
ให้มันลึกกว่าเดิม
ใหม่สักผมว่า500 ไร่เนี่ย
อ่า
แล้วพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ทุ่งนาที่มันอยู่ใกล้ทะเล
ครับ
เป็นไม่มีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอะไรเลย
อืม
ไม่มีต้นไม้
อืม
เราขุดอย่างไรเราไม่ได้ไปทำลายป่า
อืม
แล้วก็เป็นการกักน้ำก่อนออกทะเล
อืม
ไม่ได้ไปกักน้ำข้างบนซึ่งจะทำให้คนข้างล่างเดือดร้อนด้วย
อืมคือแก้ได้สองอย่างคือน้ำท่วมก็แก้ได้
ตรงนี้ แก้ได้
น้ำกินก็แก้ได้
แก้ได้ตรงนั้นแต่ว่าน้ำเนี่ยบางที
อืม
มันมากแต่เราไม่มีที่เก็บ
อื
เรายังน้อย
ม